คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ต้องถือว่าเป็นนักเขียนที่เรียกว่ามีผลงานสะสมมาเยอะจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นผลงานที่เขาเขียนในนามของเขาเองหรือเขียนร่วมกับเพื่อนนักเขียนคนอื่นๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีบทความมีอะไรต่อมีอะไรเยอะมากครับถือได้ว่าเป็นนักเขียนที่ต้องจับตามองคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนักเขียนท่านที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับหลายคนคุ้นชื่อคุ้นเสียงกันดีนะครับคุณปองวุฒิ รุจิระชาครนะครับซึ่งก็จะมาพูดคุยกับเราในหลายๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานล่าสุดที่เพิ่งออกมาสู่สายตาของผู้อ่านนะครับทิศทางของวรรณกรรมรวมถึงเรื่องของการประกวดและที่สำคัญครับกว่าจะมาเป็นปองวุฒิในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีการสั่งสมประสบการณ์เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมายนะครับก็คงจะทำให้เราได้แง่มุมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในการพูดคุยกับเราในวันนี้ตอนนี้ปองวุฒิอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับปอมเองครับ
ครับผมที่ให้เกียรติกับรายการของสมาคมนะครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับที่ชวนมาคุยกันครับ
ครับผมอ้าวเริ่มต้นเลยก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอื่นเราก็ต้องเริ่มต้นก่อนว่ากว่าจะมาเป็นปองวุฒิในวันนี้เนี่ยเราสั่งสมประสบการณ์มายังไงบ้างครับผม
ครับ ก็เริ่มต้นผมนี่ก็เป็นพูดอธิบายง่ายก็เหมือนเราเป็นเด็กยุค 80 วัยรุ่นยุค 90 นะครับ
ครับผม
ก็ยุคนั้นก็ ยังไม่อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ยังไม่เยอะ
อืม
เราก็เป็นยุคหนังสือเรียกว่าเฟื่องฟูอยู่ครับก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือแหละ
ใช่ใช่
ตามในนี้ก็จะตามแม่ผม คือแม่ผมเขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน
ครับ
เขาก็พาไปยืมตามห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เขาก็ซื้อนิตยสารเยอะ ซื้อแทบหมดนะครับ พวกตั้งแต่สมัยนั้น ขวัญเรือน สกุลไทย สตรีสารอะไรทั้งหลาย
โอ้ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
<laughs> นะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้บอกชื่อมาเด็กรุ่นหลังอาจจะไม่ค่อยรู้จักละ เพราะปิดตัวกันไปก็เราก็อ่านมาเรื่อยก็ติดตาม รุ่นพี่นักเขียนตั้งแต่รุ่นสมัยก่อนนะครับเราก็อ่านมาแล้วเราทีนี้ก็ตามภาษาคนเป็นนักเขียนแหละพอเราอ่านไปพักหนึ่งเราก็เกิดความรู้สึกอยากเขียนซึ่งผมก็เริ่มจากฝึกเขียนตั้งแต่ช่วงมัธยมบ้างก็ฝึกเขียนบันทึกประจำวันตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองเขียนเรื่องสั้นเขียนบทความส่งตามนิตยสารนะครับซึ่งก็จะ
ครับผม ครับ ครับ อืม
ตั้งใจเขียนมากสุดก็ช่วงประมาณเดียวกับช่วงที่เข้ามหาลัย
ครับ
คือสอบเข้ามหาลัยเสร็จอะไรเงี้ยพอดีก็จะประมาณปี 2000 นะครับตอนนั้นไปเข้าสอบเข้าปีหนึ่งได้พอดี
อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้ก็ เริ่มต้นก็ ได้ตีพิมพ์นิตยสารก็ได้ตีพิมพ์บ้างตามภาษา คนมือใหม่นะครับซึ่งอัตราก็จะน้อยแหละ
อืมอืม
แบบ ส่งไป 100ก็ได้สัก 10%
อืมอืม
เป็นธรรมดานะครับลงตะกร้าเยอะพอ
ครับ
ทำไปสักพัก 4-5 ปีครับก็เริ่มจนได้ตีพิมพ์พวก
ครับ
เรื่อยๆนิตยสารไปเรื่อยแล้วก็ได้ตีพิมพ์ หนังสือ พ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกในที่สุดอะไรเงี้ยก็สำนักพิมพ์บุ๊กนะครับ
อืม
โดย ของอเดเขาครับสักปี 2005
ครับผม ครับ
ครับแล้วจากนั้นก็ เราก็เขียนเรื่อยๆแล้วเป็นคนที่บังเอิญว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือค่อนข้างหลายแนวอะไรเงี้ยผมก็จะมีความสนใจก็เราก็จะเขียนหลายแนวเหมือนกันทีนี้ก็จะส่งได้หลายสำนักพิมพ์อะไรเงี้ยครับ
ใช่ อืมครับ
ทีนี้ผมก็ส่งสำนักพิมพ์นู่นสำนักพิมพ์นี้ไปเรื่อยก็ตีพิมพ์กับมติชนบ้างอมรินทร์ สถาพรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่โอกาสที่แบบว่าหนังสือแนวไหนมันจะเหมาะกับของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็เนี่ยแหละก็ทำมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับอย่างว่าถ้าเกิดว่านับตั้งแต่สักยุคเริ่มต้นที่สักปี
ครับ
2000 2001 อ่ะที่ได้ตีพิมพ์ลงนิตยสารนะครับก็
ครับ
ทำมาจนบัดนี้ก็ประมาณ20 21 ปีอะไรอย่างเงี้ยละ
ครับครับ
ครับ ครับ
เนี่ยคุณผู้ฟังเส้นทางของนักเขียนคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับจริงๆเนี่ยหลายคนก็อย่างที่พูดนะก็คือพวกนิตยสารวารสารต่างๆเนี่ยมันเคยเป็นเวทีใหญ่จริงๆนะครับนักเขียน ส่งผลงานมาลงตีพิมพ์เผยแพร่แล้วก็ผลงานเหล่านั้นก็ได้สร้างนักอ่านและสร้างนักเขียนในเวลาต่อมาด้วยแต่ภาวะทุกวันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันครับว่านิตยสารวารสารก็หดหายไปเรื่อยนะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเด็นตรงนั้นนะครับเรามาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก่อนนะคุณผู้ฟังครับเพราะว่าผลงานของปองวุฒิเนี่ยนะไม่ธรรมดานะครับเขียนได้หลายแนวอย่างที่เขาบอกมาแล้วนะสืบสวนสอบสวนก็มีนิยายรักก็มีหลายอย่างนะครับแล้วตรงนี้ผมก็เลยอยากจะชวนปองวุฒิคุยนิดนึงครับว่าใน ตัวปองวุฒิเองเนี่ยนะฮะปองวุฒิชอบหรือว่า ถ้าถามว่าถนัดงานประเภทไหนมากที่สุดเนี่ยอยากพูดถึงแนวงานไหนบ้างครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าผมชอบหรือมากสุดก็ในทุกแนวนะครับเอาเป็นว่าเป็นเหมือนเอกลักษณ์ผมแล้วกันผมก็จะต้องมีว่าจะพยายามแบบสอดแทรกประเด็นสังคมอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ อาครับ
เรื่องจะให้พยายามให้มันมีความผมจะชอบให้มันมีความซับซ้อนแบบมีหักมุมอะไรเงี้ย
อาใช่ๆ
ครับนิดนึง จะมีความมันเรียกว่าจะอาจจะเป็นโทนว่าแบบมันต้องมีความสืบสวนหรือมีความหักมุมอะไรเงี้ยมากกว่าอาจจะแบบอยู่ในทุกแนวเลย อันเนี้ยครับ
อืมอืม
ก็น่าจะถือว่าเป็นความชอบมากสุดเพราะว่าเราเป็นคนจะชอบคิดพล็อตหรือว่าช่างคิดว่าคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วแบบว่าอย่างนี้มันจะแบบ
ครับ
ทำโครงสร้างนิยายหรือโครงสร้างเรื่องสั้นอย่างนี้แล้วแบบมันจะถ่ายทอดยังไงให้มันดูซับซ้อนหรือลึกซึ้งได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆน่าสนใจนะเรื่องแม้แต่เรื่องของการคิดพล็อตนั้นนี่อยากจะถามเป็นความรู้นิดหนึ่งว่าเรามีวิธีมองยังไงว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันต่อยอดได้เป็นพล็อตเป็นอะไรได้เนี่ย
อืมผมว่าพล็อตเนี่ยนะครับมันก็โดยเบื้องต้นอ่ะมันน่าจะเป็นความแบบรู้สึกว่าปิ๊งขึ้นมาแหละ
ครับ
เพราะว่าตามหลักการเขียนอันนี้พูด ตามหลักเลยนะที่แบบเวลาชอบก็ชอบให้ไปบรรยายสอนคนเพิ่งเริ่มเขียนอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ๆใช่
มันทุกอย่างอ่ะก่อนที่มันจะเป็นเล่มยาวๆมันก็จะเริ่มต้นจากเป็นขั้นๆไปก็คือหนึ่งก็พล็อตสั้นๆซึ่งอาจจะเป็นแค่แบบ3บรรทัด
ครับ ครับ
5บรรทัดอะไรเงี้ยมันก็หลักๆมันก็จะเป็นความรู้สึกที่เราปิ๊งขึ้นมาจากการแบบ ไม่ว่าจะแบบไปเผชิญมาในสังคมเห็นข่าวหรือกระทั่งแบบ อ่านหนังสือแล้วคิดหรือดูหนังอะไรแล้วแบบว่าคิดไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ครับ
ใช่ๆ
ซึ่งมันสังเคราะห์เราขึ้นมาอะไรเงี้ยมันผมว่าสำคัญที่สุดมันคือมันเป็นความรู้สึกปิ๊งมากกว่าไอ้พอเจอเบื้องต้นเนี่ยแต่ทีนี้คือจากนั้นมันจะต้อง
อืม อืม
ว่าเอ๊ะจาก3บรรทัดหรือ5บรรทัดเนี่ยเราสามารถสานต่อขยายได้หรือเปล่า
ใช่
ให้มันเป็นเริ่มยาวมากขึ้นเช่นเป็นโครงเรื่องที่แบบ
ครับ
เอามากางเป็นโครงเรื่องแบบเส้นมันเขียนเป็นเรื่องย่อได้แล้วแบบว่าเป็น ยาวแล้ว10ข้อ ขยายเป็น50ข้ออะไรเงี้ยครับ
ครับผมอืม
ซึ่งหรือว่าเราคิดว่าแบบมีตัวละครแบบไหนอะไรได้ไหมอันเนี้ยมันต้องไปสานต่ออีกที
อืมอืม
แต่โดยเบื้องต้นผมว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกว่า มันปิ๊งหรือมันโดนขึ้นมาว่าแบบว่ามันน่าสนใจมันอยากเขียนหรือแบบมันอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม ใช่ๆๆ
นะฮะผมว่าพล็อตเนี่ยมันมาจากความรู้สึกเบื้องต้นเนี่ยมากกว่าแล้วมันก็ เกิดจากอะไรก็นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เราสั่งสมมากับสิ่งที่มันมากระทบใจอะไรเงี้ย
ครับอืมอืม
ตอนนั้นนะครับครับ
นะเนี่ยน่าสนใจมากคุณผู้ฟังครับ จริงๆนะผมสรุปอย่างงี้ได้ไหมครับว่าคือจริงๆเนี่ยการเป็นคนช่างสังเกตอย่างหนึ่งแหละนะครับแล้วก็การมีประสบการณ์มองในมุมที่แตกต่างเนาะใช่ไหม
ครับครับผมว่ามันเป็นธรรมดานะว่านักเขียนเนี่ย
อืม
ผมว่าต้องเป็นคนที่เรียกได้ว่าควรจะช่างสังเกตอะ
อา
มากกว่า <laughs> มากกว่าคนทั่วไปเราต้องสังเกตกระทั่งแบบว่าสิ่งธรรมดาเพราะว่ามันจะมาสามารถนำมาใช้ในงานได้ไหมฮะเช่นแบบพฤติกรรมมนุษย์อย่างเงี้ย
ใช่ๆ อืม ครับ
กระทั่งเรื่องทั่วไปว่าเราไปงานแบบนี้นะเราก็จำไว้ว่าเขามันจะต้องมี pattern แบบนี้มีบรรยายแบบนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะเอามา
อืมอืม
เราก็เอามาใช้ในงานได้
ครับ
เช่นเราแบบสมมติเราไปร่วมงานราชการอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาคนก็จัดงานราชการเขาก็จะมี pattern ใช่ไหม
อา
สมมุติถ้าเกิดเราไม่ช่างสังเกตเราไม่เป็นนักเขียนอ่ะบางทีเราก็มองมันผ่านไป
ครับ
เราก็ไม่จำหรอกแต่บางทีเราเป็นนักเขียนเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นฉากหนึ่งนะเราก็เอามาใช้ได้เช่นว่าเขา
เออ เออ
เขาต้องมี วิธีให้ความสำคัญกับประธานอย่างนี้เขาต้องชอบเปิด
อ๋อใช่ใช่ใช่เออ
ว่าเรื่องบ้าเรื่องเปิดป้ายอย่างนี้ต้องมีการแบบว่า pattern บรรยายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ครับใช่ เออ
แล้วก็มีตัวประกอบแบบนี้มีคนที่ชอบเข้ามาร่วมงานแบบนี้คนชอบมากินฟรีแบบนี้อะไรก็ <laughs> เออครับ
อืม <laughs> เอออัน นี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง <laughs>
เอ อคือมันจะมี pattern อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบ มันคนเป็นนักเขียนอ่ะผมว่ามันมีประโยชน์ทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
ที่เราแบบนะครับเอามาจำใช่ไหมฮะ
อืมๆ
กระทั่งดูรายการ ทีวีอ่ะเรียลลิตี้อย่างเงี้ย
ครับ อา
MasterChef อย่างเงี้ย
ครับผม
เออเราก็มันก็สังเกตได้จริงๆมาดูไปเราก็จะรู้แบบเช่นแบบรายการชอบคัดคนอย่างนี้นะ
อ๋อ
มันจะมีคนแบบว่าประมาณกลุ่มหนึ่งตั้งใจอย่างนี้มันจะมีคนที่เป็นกบฏต่อ
ครับ
ขัดกรรมการหรือว่าเป็นตัวกวนหรือว่าแค่หรือว่าขัดคนอื่นอะไรเงี้ยมันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนอะไรเงี้ย
เออ เออๆ อาใช่ๆ
สองคนอะไรเงี้ย พวกแล้วพวกเนี้ยใช่ไหมมันก็เราก็มันต้องสังเกตมาพอสังเกตปุ๊บมันมีอยู่ในตัวเราแล้วทีเนี้ยสมมติอยู่ดีผมต้องมาเขียน เราต้องมาเขียนเรื่องแบบอะไรที่มันมีฉากเรียลลิตี้อ่ะใช่ไหมหรือมีฉากเกี่ยวกับราชการเนี่ยที่ผมบอกก่อนหน้าเนี่ย
ครับ ครับๆ
เราก็จะเขียนได้ไงมันก็จะมีความลึกเพราะว่า
อืม ใช่ๆ
เราสังเกตมา
ใช่
ว่าอ๋อเราก็มีพร้อมเลยตัวละครแบบนี้ pattern แบบนี้ฉากแบบนี้
อืม
พฤติกรรมของคนในฉากนั้นที่มักจะเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งมันเกิดจากสังเกตมาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะกลวงๆใช่ไหมหรือว่าคิดหรือแบบคิดไม่ออกอ่ะมันก็จะกลายเป็นฉากแบบ
ใช่ๆมัน fake ๆมันไม่สมจริงอะนะเออ
แห้งๆ ใช่มัน ใช่ใช่มันจะไม่สมจริงมันจะไม่มีความลึกอ่ะมันจะไม่มีว่าแบบว่าตัวนั้นพูดแบบนี้ตัวนี้พูดแบบนั้น
ครับ อาใช่ๆครับผม
ตัวนี้แบบทำพฤติกรรมขัดกับตัวนี้อะไรเงี้ยซึ่งของพวกนี้มันเป็นความที่ลึกซึ้งเข้าไปอีกขั้นหนึ่งที่มันต้องเกิดจากการ
อา
สังเกตมาครับ
ใช่ครับเนี่ยน่าสนใจมากเลยคุณผู้ฟังครับแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่หลายคนเวลา
อืม อืม
ถามนักเขียนเนี่ยนี่ผมก็ฟังมาจากเขาอีกทีนะว่าเวลาเขาถามนักเขียนว่าทำไมมันตรงไหนที่เรียกว่าดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ปองวุฒิก็ช่วยตอบให้เราอย่างเงี้ยนะครับเออ
เออใช่คือผมว่าตามหลักคือ ที่เราควรจะเขียนอย่างน้อยเรื่องที่ มันเรียกว่าพอมีประสบการณ์ได้ไปจริงเนาะถ้าเกิดว่า
ใช่
มันไม่ค่อยมีประสบการณ์โดยตรงมันก็ คือเราก็น่าจะเลือกเขียนอันอื่น
ใช่ครับ
จะดีกว่า
เออ
อืม โดยเฉพาะแบบสถานที่อะไรเงี้ยมันไม่เคยไปจริงๆอ่ะมันก็ยากยกเว้นว่าโอเคมันเป็นเหมือนเรื่องจินตนาการมันพอได้ใช่เหมือนแบบฆาตกรรมอะไรเงี้ยใช่ป่ะโอเคมันไม่มีใครฆาตกรรมเลยจริงอยู่แล้ว
ครับ เออ เออ ครับ
แต่เรื่องสถานที่เงี้ยแบบคุณใช่คุณถ้าเกิดคุณไม่เคยไป เป๊ะๆแบบที่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบคุณไปเขียนยังไงมันก็มีสิทธิ์ว่าจะไม่ค่อยเข้าถึงอ่ะ
เนี่ยน่าสนใจครับคุณผู้ฟังความสมจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะโอเคจินตนาการก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยยิ่งถ้าเป็นชื่อคนเป็นชื่อสถานที่อะไรต่อมีอะไรนะพวกนี้บางทีเนี่ยเขียนไปถ้าไม่
อืม
research มาดีๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นข้อเสียโดยเฉพาะงานประกวดนะฮะ
ใช่คือ ครับครับใช่คืออย่าง มันก็มีนะคือปัจจุบันมันก็มีหลายวิธีอาจจะหลากหลายมากขึ้นโอเคสมมติว่าคุณไม่ไปคือมันมีเทคโนโลยีช่วยได้อะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ปัจจุบันมีพวก Google Street หรือว่ามันมี YouTube
ครับ ครับ
ที่เขาพาไปเที่ยวหรือแบบกระทั่งแบบภาพแบบพาเดินตามถนน
อา
real time เลยอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้มากขึ้นระดับหนึ่งซึ่ง
ครับครับ ครับ
สมมุติถ้าเกิดคุณไม่ต้องการอะไรที่มันแบบลึกซึ้งสุดๆคุณอาจจะพอได้
อืม
บรรยายบรรยากาศถนนตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่โอเคถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่อง ในเชิงซับซ้อนสังคมขึ้นอ่ะมันบางทีคุณอาจจะพลาดไม่รู้เช่นผมเคยอ่านหนังสือนะมันเป็นหนังสือที่
ใช่
เรียกว่าคนเขียนแนวพวกแบบวรรณกรรมเยาวชนแหละ
อา
ทีนี้เขาเขียนฉากฝรั่งเศส
ครับ
ครับประเทศฝรั่งเศสแล้วทีนี้เขาไปเขียนบรรยายว่าโรงหนังอ่ะโรงหนังในฝรั่งเศสมันอยู่ในห้าง
ครับ
เป็นแบบมัลติเพล็กซ์เหมือนกับ บ้านเราอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วแบบว่า มันจะไม่ใช่ฮะ
อา
คือฝรั่งเศสเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นคือต่างชาติก็ไม่เป็นอย่างนั้นเขาจะเป็นโรงตั้งเดี่ยวเขาจะไม่ได้โรงตั้งอยู่ในห้างแบบชั้นบนของห้างเมเจอร์เห
อาอา ครับผม อืมๆ
มือนของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอไปเขียนแบบนั้นมันก็จะกลายเป็นว่า อย่างเงี้ยมันก็จะผิดเพราะกลายเป็นว่าคือคุณไปเขียนตามความเข้าใจของคุณเองอะไรเงี้ยเป็นต้นนะเป็นตัวอย่าง
ครับผมเออเนี่ยเป็นข้อสังเกตครับคุณผู้ฟังครับถ้าใครอยากจะเขียนงานนะก็ต้องอย่างหนึ่งอะที่เราฟังจากปองวุฒิตรงนี้เมื่อกี้ก็คือว่า เราอย่างน้อยต้องให้ความสำคัญกับความถูกต้องของข้อมูลนะโอเคอีกเรื่องอื่นเป็นเรื่องปลีกย่อยแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญความถูกต้องหรือความสมจริงเป็นเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็น่าสนใจครับอ้าวคราวนี้มาพูดถึงผลงานโอ้โฮเยอะจริงๆนะ อยากจะพูดถึงชิ้นไหนเป็นพิเศษไหม
อ๋อจริงๆรวมๆมาฝากทุกชิ้นเลยดีกว่าขอฝากโดยรวมก่อนก็คือ
ครับผม อ้าวๆๆ
จริงๆปัจจุบันเนี้ยก็นักเขียนก็จะยิ่งมาทำกันเองหรือออกอีบุ๊กกันเองอะไรมากขึ้นนะพิมพ์กันเองผมก็มีเหมือนกันพวกแบบว่างานที่ยิ่งออกมาหลายปีอย่างที่บอกเนี่ย
ใช่ครับครับผม ครับ
แล้วบางทีหมดลิขสิทธิ์สำนักพิมพ์แล้วมั่งเราก็มา rewrite ออกเป็นเวอร์ชันอีบุ๊กเองบ้างพิมพ์เองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะฝากก็อยากให้ทุกคนถ้าเกิดไปสนใจไปค้นก็เช่นในเว็บอย่าง
อ๋อ อา ครับ ครับ อืม
MEB นะครับ
ครับผม
MEB ครับซึ่งหลายคนเป็นนักอ่านก็รู้จักอยู่แล้วแหละที่เขาจะขายอีบุ๊กค่อนข้างเยอะ
ใช่ๆครับผม
ก็ให้ไป search ชื่อปองวุฒิอย่างเงี้ยก็จะเจอผลงาน
อา ใช่
หลายหลายชิ้นที่ผมมาพิมพ์เองไม่ว่าจะเป็นแนวนิยายรักสืบสวนสอบสวนหรือกระทั่งสังคมอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ อืม
ก็ไปอุดหนุนก็ได้
ครับผม
แล้วก็ผลงาน ฝากแบบผลงานล่าสุดที่แบบว่าเพิ่ง
อืม
ออกมากับ อันนี้มีเช่นแบบสำนักพิมพ์อะโวคาโดนะครับชื่อเรื่องสมิธ35ก็ออกมาอันนี้เป็นรวมเรื่องสั้นที่เขียนกับ
ครับผม อืม
เพื่อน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 พี่ๆน้องๆนักเขียนหลายคนนะครับ
ครับผม
ซึ่งมาถ่ายทอดเกี่ยวกับแง่มุมคนอายุ35ชื่อสมิธด้วยกัน
อืม อืม
ครับครับแล้วก็ มีนิยายชื่อจันรักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นผมเขียนมาเองเป็นแนวแบบเกี่ยวกับความรักแล้วครอบครัวจะออกแนวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้
ครับ อืมอืม
ไปอย่างว่าไปหาได้ใน เว็บเมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครับ
อือฮึ ครับเนี่ย
ครับก็รวมๆก็คงจะฝากหลายอย่างเพราะว่ามีอย่างที่ว่าแหละว่าออกมาเยอะกับหลายสำนักพิมพ์ก็
คุณ อืม
จริงๆปัจจุบันมันสะดวกมากขึ้นตรงว่าถ้าเกิด นะ search ว่า search เอาไปว่าใน Facebook ก็หา search หาชื่อปองวุฒิหรือกระทั่ง Google หาปองวุฒิหรือกระทั่งไอ้เว็บ
ใช่ๆๆ ครับผม
สำนักพิมพ์อะไรเงี้ยหาชื่อปองวุฒินะครับก็จะเจอผลงานได้
อืม ครับผม
อืม
นะเป็นนักเขียนที่มีผลงานเยอะจริงๆนะครับจริงๆคุณผู้ฟังครับต้องชื่นชมนะครับแล้วก็เชื่อว่าพลังของปองวุฒินี่ยังไม่หมดนะมีอันนี้ถามแบบเผื่อๆไว้ตอบได้ก็ตอบนะว่ามีแผนหรือยังว่าจะออกผลงานแนวไหนออกมาอีกไหมเร็วๆเนี้ยครับ
ครับ ครับครับ อ๋อเร็วๆนี้ใช่ไหมคือจริงๆก็มีเล็งๆไว้ก็คือทั้งอย่างที่ว่า
เขียนอะไรอยู่หรือเปล่า ครับผม
เขียนนิยายก็มีพวก แนวรักแนวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือว่าจะออกเองแบบอีบุ๊กเหมือนกันเหมือนเดิมก็มีแบบแผนทำอยู่แล้วทีนี้
ครับผม
ก็มีที่แบบคุยกับสำนักพิมพ์ไว้บ้างก็จะมีแนวพวก ลึกลับสืบสวนสอบสวนที่จะ
อืม
ออกกับสำนักพิมพ์โซฟาอะไรเงี้ยที่แบบว่าเคยออกอยู่แล้วเขาจะออกแนวนี้แล้วก็
ครับผม อาใช่
มี รวมเรื่องสั้นที่แบบว่าตอนนี้ก็คือรวมเริ่มรวมไว้ในช่วงแบบ 4-5 ปีหลังอะครับซึ่งอาจจะดูอยู่ว่าจะออก
อืม ครับ
เสนอสำนักพิมพ์ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ครับผมครับผม
ครับครับ
นะก็แฟนๆผลงานปองวุฒิต้องไม่พลาดครับผมว่าเหนียวแน่นอยู่แล้วนะ FC ของปองวุฒิเนี่ยนะติดตามงานกันได้ครับหรือท่านผู้ฟังนะครับที่อยากจะลองอ่านงานของปองวุฒินะครับก็เข้าไปดูงานออนไลน์ได้นะถ้าสนใจอยากจะซื้อตัวเล่มเก็บไว้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากครับเพราะว่าผลงานปองวุฒิออกมาหลายรูปแบบแล้วก็มีอยู่ในหลายสำนักพิมพ์จริงๆนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ปองวุฒิเขียนงานดีๆออกมาให้เราได้อ่านอีกเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ้าวตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับอยากจะขอปองวุฒิช่วยฝากกำลังใจถึงพี่น้องนักเขียนครับรวมถึงอยากจะฝากอะไรถึงผู้อ่านอีกไหมครับเชิญครับ
ครับก็จริงๆยุคนี้ผมว่าเพิ่งผ่านโควิดกันมาเนอะ
ครับ
ครับแล้วก็ อาจจะเป็นยุคแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่อย่างว่าไม่ได้นิตยสารเฟื่องฟูสมัยก่อนก็
อืม
ถ้าเกิดให้กำลังใจนักเขียนด้วยกันมันก็อย่างว่าเหมือนกับทุกอาชีพนะยุคนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยก็ต้องมีการ พยายามปรับตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ครับ ก็ใครแบบจะก้าวเข้ามาเส้นทางนี้ก็คงต้อง ขอให้กำลังใจกัน
อืม
จริงๆเปิดต้องให้กำลังใจคนรุ่นเก่ามากกว่านะเพราะว่าผม เหมือนกับที่ชินกับเก่าๆเขาต้องปรับตัวเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางทีเขาชินกับแบบใหม่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เขาปรับตัวได้ตั้งแต่แรกแล้วเขาก็มาทางออนไลน์เขารู้แพทเทิร์นหมดตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไง
ครับ ครับ ครับอืม
ก็ให้กำลังใจกันไปแล้วก็ฝากหวังว่า นักอ่านอะไรก็จะไม่ทิ้งวงการหนังสือฮะยังหวังว่าจะอ่านหนังสืออยู่แม้ว่ายุคนี้จะมีสื่อ ต่างๆ
อืมอืม
เยอะ ครับ
นี่ก็เป็นเสียงของนักเขียนนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งที่ปองวุฒิฝากเอาไว้เนี่ยถึงจะสั้นๆนะแต่กินความลึกนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อว่าจะมีผลงานดีๆออกมาให้เราอ่านอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็เราจะติดตามผลงานของปองวุฒิต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณปองวุฒิ รุจิระชาครครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับรักษาสุขภาพนะครับแล้วมีโอกาสเราคงจะได้พูดคุยกันอีกขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณมากเลยครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ